แห่งวงการ aov
กูใส่แว่นละ
ตัดพ่อตัดแม่มึงอะ
ผม MonDEV คนหล่อคนเดิมนั่นเองนะครับ อายุขึ้นเท่าไหร่วะ สิบแปดสิบเก้าปะแชทพี่เอาไปคุยนะครับน้องๆตอนนี้มีสาระละเอ้ยใช่น้องน้องชอบคนมีสาระหรือไม่มีสาระครับวันนี้มันเกิดผมอวยพรให้หน่อยครับพี่น้องวรวิทย์ขอให้น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับ
แสนเก้าหมื่นเก้าพันแปดสิบแปด
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์แปดแปดอ่าเห็นไหมดูหน่อยน้องน้องอานะครับบอกเลยห้องพี่มาจริงพี่ก็เข้าไปจริงๆนะครับเห็นไหม ห้ามออกดูดเลือดอ่ะห้ามออกดาบดูดเลือดอ่ะไอ้ดาบเนี่ยว่า ไอ้ดาบดาบทองทองอ่ะแล้วก็ก่อเกิดนะครับแล้วก็หมัด แล้วก็ธนูประมาณนี้เหรอมั้งใช่ป่าวะเออใช่แหละ พี่ปักขอปรับอันนี้สักครู่หนึ่งน้องรักโอ้โห เจอแอคทิสชิบหายแล้วเฮ้ย ชิบหายโลตันด้วยน้องๆ ใครอยากหนึ่งหนึ่งกับพี่ง่ายๆนะครับให้ตัวเด่นมาบอกเลยห้องพี่นะครับพี่เข้าไปแน่นอนน้องรัก เอาดิมีอังโกนี่แล้วพอไหวอยู่มั้งไหวปะวะอุ้ยมันก็เจ็บอยู่นะ อุ้ยมันได้เลือดด้วยสวยแล้วสวยแล้วพี่พลาดแล้วน้องเออพี่พลาดแล้วน้องถอยก่อน โอ้โหอ้าว มาแล้วหนึ่งศูนย์แล้วน้องๆชิบหาย ต้องออกตัดเลือดมานะที่จริงอ่ะโอ้โหโอ้โหมันออกมันออกล้างพี่ด้วยน้องๆอ่าอย่าฆ่าพี่เลยน้องรักโอ้โห โอ้มันตีไวมันเลยดูดเลือดนี่หว่าชิบหายต้องออกตัดเลือดนี่แหละตอนนี้ แป๊บนึงนะอ๋อ โบ เอาหน่อยเอาหน่อยป่ะ โบ โบ แล้วแล้วเล่นแค่ตัดต่อไปแล้วน้อง ดูดิโอ้โหเลือดแม่งขึ้นเยอะชิบหายเลย ตายตายยากอ่ะโอ้โหตายอย่างยากเลยโบะ ใครวะ ปากดีไหวเคนมึงอย่าปากดีมาหนึ่งหนึ่งกับกูมาเดี๋ยว โอ้โหของมันครบไปด้วยว่ะ ของพี่ยังไม่ครบเลยว่ะวัยรุ่นใจเย็นนะ มันเหลืออีกชิ้นหนึ่งมันจะออกโอมิอาร์มแน่เลยว่ะชิ้นต่อไป เออ เออ โอ้ยใจเย็นสิไอ้น้องรักโบะโดนโอ้ยไม่โดนละลาก่อน ตรงกลางเลย เริ่มยืนได้อยู่โบะโอ้โหเกาะมันเยอะจังวะ เฮ้ยเฮ้ยว่าไง เอ้ยเอ้ยเฮ้ย เอ้ย เอ้ยตึงจัดอะตัดเลือดมาแล้วมีผลอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนต้องออกเจาะด้วยปะเนี่ย โอ้ยที่จริงอะไอเจาะเจาะเจาะไม่อยากออกอะ ลืมอะมันต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรองเท้าที่จริงเราไม่ต้องใช้ก็ได้นะ เจาะเหรอไม่เอาเจาะดีกว่านี่ชิ้นนี้มันขาดไม่ได้วะน้องๆอ่ามา ดูดิ เอ้ยน้อยเลือดพี่เยอะกว่ามันเว้ยอย่าไปกลัวเดี๋ยวน้องรักเองอย่าไปกลัวกันอย่าไปกลัวกัน ได้ตัดเลือดแล้วดีขึ้นปะดูดิน้องช่วยพี่ดูดิพี่ได้ตัดเลือดแล้วมันดีขึ้นหรือเปล่าวะ พี่ได้ตัดเลือดแล้วดีขึ้นหรือเปล่าวะเฮ้ยมันดีขึ้นอยู่วะดีขึ้นอยู่นะดีขึ้นอยู่ปะไม่รู้เหมือนกันอะดีขึ้นอยู่ปะโบ๊ะโอ้โหไม่โดนว่ะไม่โดนว่ะน้องๆมาพอยืนได้นิดนึงโบ๊ะ เฮ้ยได้ตัดเลือดแล้วดีขึ้นนะพี่ว่าน้องๆมันดีขึ้นว่ะมันดีขึ้นว่ะใช่ปะเฮ้ยมันกดล้างไปแล้วปะ อุ้ย เอ้ยไม่เอานะยาหยียาหยี ยาหยียาหยี โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่มีเราของมันครบแล้วปะยังมันจะออกดาบแดงแน่ต่อไปโบ๊ะ โอ้ใจเย็นใจเย็น พี่ว่าพี่ไหวนะเดี๋ยวรอรอของพี่ก่อนของพี่ตามมันไม่ทันมันน้องๆ เดี๋ยวพี่อ่านแชทนะครับฝากฝากเชียร์พี่ด้วยไอ้โฟคลิปมาแล้วว่าเดี๋ยวขาดอีกแล้วนะวู้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น แป๊บนึงนะออกโอ้ที่จริงอ่ะ อันนี้มันต้องออกด้วยถ้าไม่ออกแล้วพี่โดนมันสับแหลกแน่ดูดิโอ้โห เดี๋ยวพี่ค่อยขายของโลมแล้วกันเอ้ยของโลมไม่ขายดีกว่า รองเท้าเหรอเดี๋ยวเราได้ครบก่อนค่อยขาย อยู่ในป่าแน่เลยโบะอุ้ยอู้อุ้ย สวยให้มันเจ็บหน่อยก็ยังดีวะเฮ้ยเฮ้ยว่าไงวัยรุ่นเฮ้ย อู้เจ็บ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 เฮ้ยโอ้โหไม่โดนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโดนอยู่เหรอวะ โบะ โบะ ต้องออกเจาะเนี่ยถ้าออกเจาะสบายป่ะวะ พี่ก็ยังไม่รู้เลยน้องโบะ อุ้ย โบะ เจ็บอยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวพี่อ่านแชทนะครับน้องๆรอพี่ก่อนนะ โอ้ยมันกดล้างแล้วสวยแล้วโบะ โบะสวย โบะสวยใจเย็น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 เดี๋ยวป้อมพี่แตกน้องรักมึงใจเย็นก่อน เดี๋ยวพี่อ่านแชทนะครับน้องๆสวัสดีครับฝากเชียร์ให้กำลังใจพี่ด้วย ศึกแทงเหรอพี่ใช่ครับน้องแบรนด์ตัวอะไรบ้างครับดูใต้ stream น้องรักเดี๋ยวพี่อ่านแชทนะครับน้องๆฝากเชียร์พี่ด้วยตอนนี้ตึงจริงตึงจริงโบะ มาดิ แรงขึ้นปะ โบะหืมมันต้องออกเจาะแล้วอ่ะ เฮ้ยพอได้ป่ะน้องๆมันพอได้อยู่ป่ะอุ้ยอติแล้วมาติแล้วสวยสวยเสียติไปแล้วงานนี้ก็หวานหมูสิแจ๊ะไอ้น้อง เสียตีแล้วใช่ไหม อุ้ยไม่แรงเลยว่ะเออ เอ้ยมันกดแล้วเอ้ยสวยอ้าวสวยตายนะเอ้ยใครได้พี่ได้อยู่แล้วน้องน้องรักไอ้น้องไอ้น้องอย่านะอย่าเอ้ยไม่โดนชิบหายแล้วต้องเอาไงดีวะอุ้ยมันกดล้างไปแล้วถอยถอยมันกดล้างไปแล้วน้องๆมันกดล้างไปแล้วสวยเอ้ยมันเอ้ย อุ้ย เอ้ยเอ้ยอติแล้วมาติพี่แล้วอ้าวเจ็บเจ็บหูหูเจ็บหูยมันได้เลือดเยอะชิบหายแล้ววะเฮ้ยเวลามันกดติมันได้เลือดอย่างเยอะน้องๆเอาไงตอนเนี้ยมามือมาสิเอาไงมาดิมาดิเอาไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ว่าพี่ขายของโรมดีกว่ามั้ง แม่งต้องออกเจาะแหละน้องๆไม่งั้น เอาไปเข้าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอ้ยเลือดเลือดมันเยอะกว่าพี่เท่าไหร่วะสองร้อยสองร้อยโบ๊ะ เฮ้ยขอไปเก็บเลือดก่อนได้ป่ะน้องๆพี่อยากไปเก็บเลือดว่ะ สวย ให้มันเก็บไว้ก่อน โอ้โหอย่างแรงเอาดิเอาดิแรงมาแรงกลับว่ะเอาไง เอาดิเอาดิเอาไงเอาไงอะเอาไงอะเอาดิเอาดิเอาไงมึงจะเอาไงอะมึงจะโอ้โหโคตีแล้วบุ๊บอุ้ยพี่เจ็บโอ้โหเวลามันโคตีมันได้เลือดโคตรเยอะเลยโอ้โหเย็ดเค เอาไงน้องรักเอาไงเอาไงฮะเอาไงเอาเป้าเอาเป้าเอาก็มาเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิเอาเป้าเอาเป้า มันจะไปตีดูดเลือดแน่เลย เอ้ยเอ้ย โอ้ โอ้โหว่าไงครับน้องๆมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ยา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 
ห้ามออกดูดเลือดอ่ะห้ามออกดาบดูดเลือดแล้วก็หมัด อ่าโอเค อ่าน้องๆเห็นอะไรไหมทองทองอ่า อ่าโอเคนะ อ่าพี่ยอมแพ้เองอ่ะ แต่ไปครับน้องพัฒนากดคือกดนะครับบอกไปเลยพี่ยังไม่ออกเลยนะน้องรัก ไอ้ควาย ไม่ดีนะครับพี่ขอโทษนะครับบางทีพี่พูดไม่ดีนะครับน้องๆมา อย่างหนึ่งนะครับจัดมาขอตึงเอ้ยพี่ชอบมากเลยไอ้เมื่อกี้ แอดทิดเองตึงมากตึงมากแอดทิดตึงมากมันต้องอย่างนี้ดิเลือดพี่ เขาเรียกว่าเลือดมัน สูบฉีดเดี๋ยวน้องเข้าใจปะเออเจอตัวงั้นเลือดแม่งสูบฉีดดีชิบหายชอบชอบพี่ชอบถือว่าพี่ชอบนะเออของจริงของจริง แอดทิดแอดทิดของจริงเมื่อกี้ของถือว่าของจริงนะน้องมา อย่างหนึ่งหนึ่งกับพี่บอกเลขห้องมาครับน้องๆขอตึงๆแบบเมื่อกี้นะเมื่อกี้เพิ่งคู่ที่สองนะยังตึงขนาดนี้น้องๆเห็นไหมเมื่อกี้เพิ่งคู่ที่สองด้วยยังตึงขนาดนี้คิดดูแล้วกันน้องๆโอ้โห ตึงตึงพี่ชอบมากนะเอาจริง ตบมือให้ตั้งแต่พี่ stream มาสามวันที่แล้วนี่พี่ยังไม่เจอใครตึงเท่าเองเลยน้องถือว่าตึงถือว่าตึงอยู่เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องเอาตึงๆแบบเมื่อกี้นะครับพี่โคตรชอบเลยอะน้องพี่ชอบมากเมื่อกี้ตึงตึงจัดโอ้มันทำให้พี่ขนลุกได้เลยเมื่อกี้ไม่ใช่ปวดขี้นะน้องมันตึงมันตึงจัดต้องขนลุกเลยเมื่อกี้
สมาชิกท่านใดอยากให้ทำ อี พี สอง สามารถบริจาคทรัพย์ให้กระผมตามเบอร์ด้านล่างเพราะตอนนี้
ไม่มีตังค์